ตอนที่14จงใจหรือประชดกันแน่ การปรากฏตัวของพศิกาสร้างเสียงฮือฮาให้คนในงานไม่น้อย คืนนี้เธอสวยจับใจ สวยจนทุกคนต้องหันมามอง ร่างบอบบางในชุดราตรีก่ออกสีน้ำเงินเข้มสะกดสายตาทุกคู่ โดยเฉพาะผู้ชายที่ต่างก็มองมาทางเธออย่างสนใจ จนแม้แต่เกศิราที่เดินเคียงคู่กันมายังต้องอิจฉา เพราะงานนี้เธอเทียบพศิกาไม่ได้จริงๆร่างอวบเชิดหน้าขึ้นด้วยความสะใจ คืนนี้พศิกาก็ไม่ต่างจากสินค้าที่กำลังจะถูกประมูล ผิดกับเธอที่กำลังจะเจอรักแท้ เพราะผู้ชายคนที่เธอฝันถึงเขาก็อยู่ในงานนี้ด้วยและกำลังมองมาที่เธอเช่นกัน โอ้โห นางฟ้าเหรอวะนั่น พระพายครางเหมือนคนละเมอ มองไปยังร่างบอบบางเหมือนถูกสะกด นี่ถ้าไม่รู้มาก่อนว่าเป็นเพื่อนเมียไอ้พุทธกูก็นึกว่านางฟ้า อานัทเอ่ยสำทับอีกคน พุทธขอเบอร์ให้กูหน่อยดิ อยากรู้จักเป็นการส่วนตัววะ พระพายหันมาบอกกับพุทธิพัฒน์ที่กำลังคุยกับพพังกรโดยไม่ได้สังเกตอาการของเพื่อนเลยสักนิดว่าตอนนี้สายตาของประพังกรมองไปทางไหน ไงไอ้ดิว ตาค้างเลยเหรอวะ อานัทแซวเมื่อหันมาเห็นสายตาของเพื่อนรัก ก็งั้น เขาตอบอย่างไม่ใส่ใจก่อนจะกระดกเหล้าในแก้วลงคอ เมื่อเห็นคุณมาโนชแนะนำใครบางคนให้เธอรู้จัก ดวงตาคู่คมมองเสือเฒ่าอย่างรู้ทัน เพราะคนที่คุณมาโนชกำลังแนะนำอยู่นั้น นอกจากความรวยแล้วใครๆก็รู้ว่าเขาคนนั้นขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ คุณมาโนชคงหวังรวยทางลัดถึงได้พาลูกสาวคนสวยมาเสนอให้เขาถึงที่แบบนี้ ใครวะ อานัทเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นผู้หญิงเดินมาทางพวกเขา คุณเกศิลา ลูกเลี้ยงคุณมาโนชมาหาใครวะ พุทธิพัฒน์ตอบก่อนจะมองหน้าเพื่อนๆที่พากันส่ายหัวเพราะไม่รู้จักกับเธอคนนี้มาก่อน ผิดกับประพังกรที่ยังยืนนิ่งใบหน้าเรียบเฉยไม่บ่งบอกความรู้สึกใดๆออกมา คุณดิว ดีใจจังเลยค่ะที่เจอคุณที่เนี่ย ทุกสายตาจับจ้องไปที่หน้าของประพังกรเมื่อเกศิราทักทายชายหนุ่มอย่างเป็นกันเอง คุณชายหนุ่มพยายามนึกแต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอกับเธอที่ไหน สิค่ะเกศิรา เราเคยเจอกันที่ผับคุณดิวจำสิไม่ได้เหรอคะ หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงตัดพ้อเมื่อชายหนุ่มจำเธอไม่ได้ ไม่แปลกถ้าเขาจะจำเธอไม่ได้เพราะเธอเป็นคนเห็นเขาอยู่ฝ่ายเดียว ชื่อและนามสกุลของเขาเธอก็ถามมาจากเพื่อน อ๋อ ครับ ประพังกรเอออตามหญิงสาว นึกเท่าไรก็นึกไม่ออก แต่กลับรู้สึกดีที่เธอมาทักทาย เธอเป็นลูกเลี้ยงคุณมาโนช คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอพาเขาไปแนะนำให้คนในครอบครัวรู้จัก เขาจะได้ดูหน้าใครบางคนชัดๆ คนที่หัวร่อต่อกระซิกกับผู้ชายอื่นต่อหน้าเขา เธอเห็นเขาหรือเปล่า เพราะตั้งแต่มาถึงงานผู้ชายก็วนเวียนไปทักทายเธอไม่ขาด โดยเฉพาะคุณธำรงที่ทำตัวติดเธอจนเกินเหตุ งานนี้หญิงสาวจะรู้ไหมว่าตกผู้ชายได้หลายราย โดยเฉพาะคนที่รวยล้นฟ้าอย่างคุณธำรง มินด้าเมื่อคืนถึงได้ถามถึงเรื่องใช้หนี้ ที่แท้เธอก็มีเป้าหมายใหม่ แถมยังตกถังข้าวสารอีกด้วยเพราะคุณธำรงรวยล้นฟ้า อย่าหวังว่าเขาจะยอมเลย ตราบใดที่เธอยังใช้หนี้ไม่หมดก็อย่าหวังว่าจะไปจากเขาได้ ยินดีที่ได้เจอนะครับคุณสิ ประพังกรพูดพร้อมกับหยิบแก้วเหล้าที่เด็กยกมาเสิร์ฟไปชนกับแก้วของหญิงสาว ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนที่มองมาเป็นตาเดียวกัน ตอนแรกทำเป็นจำไม่ได้แล้วทำไมถึงได้นึกออกกระทันหัน เขามีแผนอะไรหรือเปล่า เพราะสายตาของเขาคอยแต่จะมองไปที่คนสวยอีกคนที่ยืนอยู่อีกมุมของงาน ประพังกรเคยสนใจพศิกา เรื่องนี้เพื่อนๆต่างก็รู้ดี คุณสิมากับใครเหรอครับ เขาถามเมื่อชวนหญิงสาวแยกมาคุยกันตามลำพัง ตรงจุดนี้เขาสามารถมองใครอีกคนได้เต็มตา เป็นอย่างที่เขาคิดไว้ไม่มีผิด คุณมาโนชกำลังวางแผนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพศิกาโดยมีคุณธำรงเป็นเป้าหมายหลักของเขา สิมากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวค่ะ เกศิราตอบ อดตื่นเต้นไม่ได้ที่เขาถามถึงครอบครัว อยากจะพาเขาไปแนะนำให้แม่เธอรู้จักแต่ไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงดี จะเป็นไรไหมครับ ถ้าผมอยากรู้จักครอบครัวคุณสิ เข้าทาง เมื่อประพังกรเอ่ยคำนี้ออกมา หญิงสาวยิ้มด้วยความดีใจ ผิดกับประพังกรที่หน้าบูดบึ้งเมื่อเห็นมือของคุณธำรงแตะลงที่เอวของพศิกา ไปกันนะครับ พ่อแม่คุณอยู่ตรงไหน ประพังกรชวน จะเป็นยังไงนะถ้าคุณมาโนชเห็นหน้าเขา และที่ลุ้นยิ่งกว่าก็คือคนที่กำลังยิ้มหน้าระรื่นนั่นจะตกใจไหมถ้าเห็นหน้าเขา เธอจะรู้สึกยังไงถ้าเห็นเขาตามเกศิราไปทำความรู้จักกับครอบครัวของเธอ เกศิราไม่รู้จักเขาทั้งที่เขาก็เข้านอกออกในบ้านคุณมาโนชออกจะบ่อย งานนี้น่าจะสนุกเมื่อโลกช่างแสนกลม และเขาก็จงใจให้มันเป็นอย่างนั้น พศิกาจะตกใจไหมถ้ารู้ว่าเขากำลังคบอยู่กับพี่สาวต่างสายเลือดของเธอ